สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำ Google Form เป็นแบบทดสอบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Google นะครับ ให้เราเข้าสู่ระบบนะครับผมคลิกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบ Gmail นะครับผมคลิกตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผม ให้เรามาตรงขวามือนะครับแอปนะครับ แล้วหาคำว่าฟอร์มนะครับผม ให้เรามาเครื่องหมายบวกนะครับคำว่าว่างนะครับ ให้คลิกตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น หัวข้อนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ตั้งค่านะครับ ให้คลิกมาที่ทำเป็นแบบทดสอบนะครับ อันนี้จะเป็นการเผยแพร่คะแนนนะครับ เผยแพร่คะแนนทันทีนะครับ หลังจากส่งคำตอบนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นเผยแพร่ คำตอบนะครับภายหลัง ส่งไปในอีเมลนะครับ เลื่อนมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคะแนนเต็มของแบบทดสอบครับ อันนี้ผมลองทำเป็นแบบ10คะแนนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่ให้นักเรียน1คนตอบได้1ครั้งนะครับ จะจำกัดในการ ใช้ Gmail 1 Gmail ครับ ตอบคำถามได้นะครับ อันนี้ผมไม่ติ๊กนะครับ จากนั้นให้มาที่คำถามได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อนักเรียนนะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนนะครับ ให้เปลี่ยนนะครับ เป็นคำตอบสั้นๆ จากนั้นนะครับ ให้คลิกมาที่เฉลยนะครับ ทำให้เป็น0คะแนนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นห้องครับ เลือกมาเป็น หลายตัวเลือกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้ติ๊กที่จำเป็นนะครับ แล้วกดที่เฉลยคำตอบนะครับ ใส่ไป0คะแนนนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นนะครับผมจะเป็นทำเป็น2ส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเริ่มทำแบบทดสอบได้ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะทำเป็นคำถามนะครับ ในข้อหนึ่งนะครับ เราอยากให้หมายเลขข้อของเรานะครับ เป็นตัวดำนะครับ ให้เราคลิกปุ่มดำนะครับ แล้วก็กดที่ตัว B นะครับ หมายเลขข้อเราก็จะเป็นตัวดำครับ หมายถึงหัวข้อนะครับ ข้อหนึ่งอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ช้อยไปได้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ให้คลิกไปที่เฉลยคำตอบนะครับ แล้วปรับคะแนนตามเราต้องการได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะทำเป็น1คะแนนนะครับ แล้วก็เพิ่มความคิดเห็นสำหรับคำตอบนะครับผม ให้คลิกไปตรงนี้นะครับ ความคิดเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ เราจะใส่คำอธิบายก็ได้ หรือว่าจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะเขียนเป็นความคิดเห็นนะครับ ส่วนเครื่องหมายข้างล่างนะครับ เราสามารถใส่วิดีโอหรือลิงก์ได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมยังไม่ใส่นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใส่วิดีโอได้นะครับ เราจะสามารถทำเฉลยได้นะครับ เรามีวิดีโอทำเฉลยใช่ไหมครับ เราก็สามารถเอามาใส่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นลิงก์จาก YouTube ก็ได้นะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ ถ้ามีลิงก์จาก YouTube อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอจากในเครื่อง จากนั้นนะครับ ให้เรากดบันทึกได้เลยนะครับ กดเสร็จสิ้นครับ ให้คลิกจำเป็นด้วยนะครับ เพราะจะให้นักเรียนตอบทุกข้อนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะทำเป็นสลับคำตอบนะครับ เมื่อกี้ผมลืมติ๊กเฉลยนะครับ อย่าลืมติ๊กเฉลยด้วยนะครับ ไม่งั้นคะแนนก็จะถูกทุกข้อนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊ก ข้อต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่อยากทำขั้นตอนโดยการพิมพ์นะครับ ให้เราก็ทำสำเนาได้เลยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนคำถาม เราก็มาที่เฉลยคำตอบต่อไปนะครับ ให้เลือกคำตอบที่ถูกนะครับ โดยอย่าลืมติ๊กคำตอบอันเดิมออกนะครับ เพราะเราก็สำเนานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดเสร็จสิ้น ก็สำเนาไปอีกครั้งนะครับ สำหรับเครื่องหมายหารนะครับ อยากจะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าใครต้องการเครื่องหมายหารนะครับ ให้เรามาที่ Google นะครับผม แล้วพิมพ์ไปว่าเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถก๊อปมาใช้ได้เลยนะครับ ถ้ากลัวเด็กไม่เข้าใจนะครับ ในกรณีนี้นะ เราสามารถที่ขวา Copy หรือว่า Ctrl C ก็ได้นะครับ แล้วก็ Ctrl V วางเลยก็ได้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนคำตอบนะครับ อย่าลืมคลิกเฉลยด้วยนะครับ เพื่อเปลี่ยนคำตอบนะครับ ติ๊กคำตอบด้วยนะครับคำตอบเดิม แล้วกดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ สำหรับต่อไปนะครับ ผมจะทำเป็นแบบ ทำเป็นรูปภาพนะครับ ข้อสอบที่เป็นรูปภาพนะครับ ให้คลิกมาตรงนี้ได้นะครับ คลิกมาตรงนี้ได้นะครับ อัปโหลดรูปเราได้เลยนะครับ จากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นเศษส่วนใช่ไหมครับ ผมก็จะแนะนำให้เป็นเอารูปภาพมาจะง่ายกว่านะครับ อันนี้ผมก็จะเอารูปภาพมาทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นครับมาคลิกมาที่เฉลยนะครับ ทำคะแนนครับ ข้อนี้ผมจะทำเป็น2คะแนนนะครับ แล้วก็ เสร็จสิ้นครับ ข้อนี้นะครับผมจะไม่ทำเป็นสลับคำตอบนะครับ เพราะจะมีหัวข้อ กลัวเด็กงงครับ ผมจะไม่เอาเป็นแบบสลับคำตอบนะ ที่5นะครับ ผมจะเอาเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากันครับ เข้าไปที่ Google ครับ ก๊อปเครื่องหมายมาได้นะครับ อันนี้ผมค้นหาไว้แล้วนะครับ มากกว่าหรือเท่ากัน ข้อนี้นะครับ ให้เราคลิกมาที่เฉลยนะครับ ข้อนี้ครับผมจะให้คะแนน5คะแนนนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นนะครับ ข้อสอบของเราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ10คะแนนนะครับ5ข้อ สำหรับใครนะครับที่อยากตกแต่งนะครับ ให้คลิกมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรับธีมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดของหัวส่วนบน นี่ก็ส่วนคำถาม แต่อันนี้ผมจะตกแต่ง เป็นสีนะครับ ให้เลือกสีได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสีพื้นหลัง สีอ่อนสีเข้ม ส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกรูปภาพมาใส่ด้านบนหัวได้เลยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราอยากดูแบบทดสอบของเรานะครับ ก่อนที่เราจะให้นักเรียนทำนะครับ ให้เราคลิกมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แสดงตัวอย่างนะครับ เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อสอบที่เราทำนะครับ เราก็ลอง กรอกข้อมูลของเราไปได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ สามารถทำทดสอบแบบทดสอบเราได้เลยนะครับ เราทำแบบทดสอบเสร็จนะครับ เราก็ส่ง ดูนะครับ แล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้คลิกไปที่ดูคะแนนได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเฉลยนะครับ เขาจะบอกว่าข้อนี้ตอบผิด นะครับ คำตอบที่ถูกก็คือ162อันนี้ก็จะเป็นข้อเสนอแนะที่เราทำเมื่อกี้ยังไม่ถูกสู้ๆต่อไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับกดออกมาแล้ว ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการตอบกลับของนักเรียนนะครับ ของนักเรียนแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยรวม นักเรียนที่เรา ให้ทำนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากได้ไฟล์ Excel นะครับ ผมแนะนำให้มาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ลิงก์ไปยังชีตครับผม สร้างสเปรดชีตใหม่นะครับ กดสร้างไว้นะครับ ข้อมูลนะครับของนักเรียนนะครับ ที่ทำแบบทดสอบวันนี้นะครับ เราก็จะมีคะแนนรวมอยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากได้ไฟล์ตรงนี้ลงเครื่องนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับที่ไฟล์ ดาวน์โหลดนะครับ ให้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel นะครับผม ไฟล์ก็จะมาอยู่เครื่องเราเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเป็นไฟล์ Excel นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ